สวัสดีครับ ผมนพดล นพพินิจจาก Academy House วันนี้เราจะมาดูมาตรฐานที่เป็นที่นิยมมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูมาตรฐานที่เป็นที่นิยมมีอะไรบ้าง เรามาทวนของเก่ากันก่อนดีกว่า จาก อี พี ที่แล้ว กฎหมายกับมาตรฐาน ผมบอกแล้วไม่เหมือนกัน กฎหมาย legal นะครับ กับตัว standard เนี่ยกฎหมายกับมาตรฐานไม่เหมือนกัน กฎหมายส่วนใหญ่จะเป็นข้อห้ามข้อบังคับ แต่ตัวมาตรฐานโดยเฉพาะตัวมาตรฐานที่เป็นอะไรครับ International Standard นะครับ มาตรฐานนานาชาติที่เราคุ้นเคยกันก็คือมาตรฐานของอะไรครับ ไอ เอส โอ มาตรฐาน ไอ เอส โอ ออกมาเป็นหมื่นๆฉบับ แสนๆฉบับ แต่ละฉบับอาจจะเป็นมาตรฐานทางด้านผลิตภัณฑ์ มาตรฐานเหล็กกระดาษกระจกแก้วต่างๆ แต่ที่ผมจะนำเสนอก็คือมาตรฐานทางด้าน Management System Management System มาตรฐานเกี่ยวกับอะไรครับ ระบบการจัดการต่างๆ มาตรฐาน Management System ระบบการจัดการต่างๆของ ไอ เอส โอ เราจะมาดูกันนะครับว่ามาตรฐาน Management System ตัวไหนบ้างที่เป็นที่นิยม เราจะเน้นที่ Management System นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูต้นกำเนิดของ Management System มาตรฐานที่เป็น Management System ส่วนใหญ่เลยมาจากมาตรฐานที่เป็น บี เอส บี เอส คืออะไรครับ บี เอส คือ British Standard มาตรฐานของประเทศอังกฤษ ส่วนใหญ่นะครับ ประเทศอังกฤษจะเป็นเลขาธิการในการร่างมาตรฐาน เอามาเขียนเป็นมาตรฐานของอะไรครับ ไอ เอส โอ หน่วยงานของประเทศอังกฤษก็คือหน่วยงานที่เรียกว่า บี เอส ไอ บี เอส ไอ British Standard Institution หรือที่เราเรียกย่อๆว่า บี เอส ไอ เขาจะเป็นเลขาธิการในการเขียนมาตรฐาน อยากรู้ว่ามาตรฐาน บี เอส ไอ มีอะไรบ้าง เข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอส ไอกรุ๊ป ดอท คอม เข้าไปดูต่างๆ บริการต่างๆได้เลย เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามาตรฐาน บี เอส ตัวไหนบ้าง ที่เอามาเขียนเป็นมาตรฐานของ ไอ เอส โอ ตัวแรกคือ บี เอส ห้าเจ็ดห้าศูนย์ บี เอส ห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ไอ เอส โอ เอามาเขียนเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอส โอ เบอร์ เก้าพันหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ต้นกำเนิดมาจาก บี เอส ห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หรือ บี เอส เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ บี เอส เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ไอ เอส โอ ได้เอามาเขียนเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า มาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอส โอ เบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะนั้น ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง มาจาก บี เอส เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ หรือ บี เอส แปดแปดศูนย์ศูนย์ บี เอส แปดแปดศูนย์ศูนย์ ไอ เอส โอ จะเอามาเขียนนะครับ มันกลายเป็นมาตรฐานตัวนี้ก่อนนะครับ โอ ซาร์ นี่ โอ ซาร์ เบอร์ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง เพราะนั้น โอ ซาร์ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง ยังไม่ใช่มาตรฐานของ ไอ เอส โอ นะครับ ปัจจุบัน ไอ เอส โอ ได้เอามาเขียนเป็นมาตรฐานนานาชาติแล้วก็คือเป็น ไอ เอส โอ เบอร์ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ปัจจุบันเป็น ไอ เอส โอ เบอร์ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง แล้วนะครับ หรือ บี เอส หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ ได้เอามาเขียนเป็นมาตรฐานนานาชาติก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ ห้าหมื่นหนึ่ง หรือ บี เอส สองห้าเก้าเก้าเก้า ขีดสองด้วยก็ได้นะ จะได้ชัดๆนะครับ ไอ เอส โอ ได้เอามาเขียนเป็นมาตรฐานนานาชาติก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ สองสองสามศูนย์หนึ่ง หรือ บี เอส เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ขีดสองอีกก็ได้ จะได้ชัดไปเลย ไอ เอส โอ ได้เอามาเขียนเป็น ไอ เอส โอ slash ไอ อี ซี นะครับ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้เอามาเขียนเป็น ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรืออีกมาตรฐานหนึ่งเราอาจจะรู้จากกันก็คือ บี เอส สี่หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ ได้เอามาเขียนเป็นมาตรฐานนานาชาติก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ หนึ่งสามสี่แปดห้า นี่คือมาตรฐานที่เรารู้จักนะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะรู้จักที่เป็น Management System นะครับ ส่วนใหญ่มาจาก บี เอส Standard แทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ไอ เอส โอ สองสองสามศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เห็นไหมครับ ล้วนมาจาก บี เอส Standard แทบทั้งสิ้นเลย คนที่มาเขียนตัวมาตรฐาน ไอ เอส โอ เรียกว่า ที ซี ที ซี คือ Technical Committee คือคณะกรรมการทางด้านเทคนิคต่างๆ เพราะนั้นในแต่ละเบอร์ คนที่มาเขียนมาตรฐานต่างไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง ต่างๆเนี่ย ที ซี ในแต่ละเบอร์ เขาจะเป็นผู้รับผิดชอบในการเขียนมาตรฐาน นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า ไอ เอส โอ ในแต่ละเบอร์ ที ซี เบอร์ไหนที่รับผิดชอบในการเขียน เพราะฉะนั้น ที ซี เขาจะเป็นคนเขียนตัวมาตรฐาน และจะอะไรครับ ทบทวนตัวมาตรฐานทุกๆ ห้า ปี ตัวมาตรฐานจะมีการอะไรครับ เปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ดีขึ้น เหมาะสมกับปัจจุบันมากยิ่งขึ้น มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น ตรงไหนที่เข้าใจยาก ตรงไหนที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยเขาจะปรับปรุงไป เรื่อยๆ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ของตัว เก้าพันหนึ่ง กันก่อนดีกว่า นี่คือที่มาที่ไป เกิดมาจากปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที ซี หนึ่งเจ็ดหก ก่อตั้งขึ้น เห็นไหมครับ เพราะนั้น ที ซี หนึ่งเจ็ดหก จะรับผิดชอบในการเขียนหมวดคุณภาพทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเบอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ Quality ที ซี หนึ่งเจ็ดหก จะรับผิดชอบในการเขียนมาตรฐาน เพราะนั้นตัวมาตรฐานตัวแรกที่เขียนขึ้นเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ออกมาเป็นฉบับแรกเลย ซึ่งเป็นตระกูลของซีรีส์เบอร์ เก้าพัน ฉบับที่สองก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ได้ถูก revise เป็นครั้งแรก ครั้งที่สาม ฉบับที่สามก็คือปี สองพัน เป็น Major Change เลยนะครับ แก้ไขครั้งใหญ่ ซึ่งแต่ก่อน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน หนึ่งเก้าเก้าสี่ จะมีแค่เท่าไหร่ครับยี่สิบ ข้อกำหนด ยี่สิบ procedure พอมาปี สองพัน ปุ๊บ เหลือแค่อะไรครับ แปด หมวดข้อกำหนดนะ แล้วก็ require แค่ หก procedure อันนี้เป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ พอมาปี สองพันแปด เป็นฉบับที่ สี่ แต่เป็นแค่อะไรครับ minor มีการแก้ไข wording เพื่อให้มันชัดเจนขึ้นนะ และมีแก้ไขครั้งใหญ่อีกก็คือเวอร์ชันปี สองพัน เลยครับ สองพันสิบห้า เปลี่ยนจาก แปด หมวดข้อกำหนดเป็น สิบ หมวดข้อกำหนด procedure ไม่เน้นแล้ว จะเน้นที่อะไรครับ เน้นที่ risk เห็นนะ การจัดการกับความเสี่ยง แล้วก็เน้นที่ ผู้บริหาร top management นี่คือการเปลี่ยนแปลง สังเกตไหมครับ เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกๆ ห้า ปี ตอนฟอร์มทีม อาจจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปีกว่าจะคลอดฉบับแรกขึ้นมา เพราะนั้น ห้า ปีเขาจะมีการ survey ต่างๆ นานา เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ กว่ามันจะคลอดเนี่ย มันจะมีฉบับร่างนู้นร่างนี้จะเป็น ดี ไอ เอส เอฟ ดี ไอ เอส เป็น ดับเบิลยู ดี เป็น ซี ดี เนี่ย กว่าจะคลอด ฉบับที่สอง ใช้เวลาอีก เจ็ด ปีนะครับ กว่าจะคลอดเป็นเวอร์ชัน หนึ่งเก้าเก้าสี่ ฉบับที่สาม ใช้เวลาอีก หก ปี กว่าจะคลอดเป็นเวอร์ชัน สองพัน ส่วนฉบับที่สี่ ใช้เวลาต้อง แปด ปี แต่เปลี่ยนนิดเดียวเอง แล้วก็ฉบับปัจจุบันใช้เวลา เจ็ด ปีนะครับ จากเวอร์ชัน สองพันแปด เป็นเวอร์ชัน สองพัน สิบห้า นะครับนี่คือวิวัฒนาการ ของตัวมาตรฐาน เพราะนั้นมาตรฐานแต่ละฉบับอย่างน้อยๆ อย่างเร็วสุดดีกว่า อย่างเร็วสุดน่าจะประมาณ หก ปี ห้า ปีทำการทบทวน survey ต่างๆ แต่ถ้ามาตรฐานไหนมีปัญหาเยอะ มีรายละเอียดเยอะก็อาจจะใช้เวลา เจ็ด ปีบ้าง แปด ปีบ้าง กว่าจะประกาศเป็น International Standard เช่น มาตรฐานอะไรครับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ฉบับปัจจุบันก็คือฉบับที่ ห้า เกิดเมื่อปีคศ สองพันสิบห้า เดือนกันยาวันที่ สิบห้า มันคือ Management System Standard ฉบับที่ ห้า นะครับ Fifth Edition นะครับ มันคือ Management System Standard เป็นระบบการจัดการทางด้านอะไรครับ คุณภาพ ต่อไปเราจะมาดูมาตรฐานที่เป็นที่นิยมมีอะไรบ้าง จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เรารู้ต้นกำเนิดของตัวมาตรฐานไปแล้ว เราจะมาดูกันว่ามาตรฐานที่เป็นที่นิยมมีอะไรบ้าง Management System ของ ไอ เอส โอ ที่เป็นที่นิยมนะก็คือสิ่งที่ผมได้เขียนไปแล้ว เอาตั้งแต่ตัวแรกเลย ไอ เอส โอ เบอร์ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง Quality Management System ระบบการจัดการทางด้านคุณภาพนะหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าระบบนะครับ คิว เอ็ม เอส นั่นเอง คิว เอ็ม เอส Quality Management System หน่วยงานที่รับผิดชอบในการเขียนทางด้าน Management System ก็คือหน่วยงานที่เรียกว่า ที ซี เบอร์ หนึ่งเจ็ดหก จะรับผิดชอบในการเขียนมาตรฐานหมวดคุณภาพทั้งหมด ที ซี หนึ่งเจ็ดหก ส่วน ไอ เอส โอ เบอร์ หนึ่งสี่พันหนึ่ง คือ Environmental Management System เห็นไหมครับ มันคือระบบการจัดการทางด้านอะไรครับ สิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าระบบ อี เอ็ม เอส มันคือระบบ อี เอ็ม เอส นั่นเอง อี เอ็ม เอส Environmental Management System เพราะนั้น ที ซี คณะกรรมการที่รับผิดชอบในการเขียนหมวดสิ่งแวดล้อมก็คือ ที ซี เบอร์ สองศูนย์เจ็ด ที ซี สองศูนย์เจ็ด จะรับผิดชอบในการเขียนทางด้านสิ่งแวดล้อม ส่วน ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง Occupational Health and Safety Management System เป็นระบบการจัดการทางด้านความปลอดภัยและอาชีวะอนามัย หรือที่เราเรียกว่า โอ เอส เอส เอ็ม เอส Occupational Health and Safety Management System นี่นะครับ มันคือ โอ เอส เอส M S Occupational Health and Safety Management System เพราะนั้น ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียนก็คือ ที ซี เบอร์ สองแปดสาม ที ซี สองแปดสาม นะครับ จะเป็นผู้รับผิดชอบในการเขียนระบบการจัดการทางด้านความปลอดภัยและอาชีวะอนามัย สำหรับ ไอ เอส โอ เบอร์ ห้าหมื่นหนึ่ง มาดูครับ ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง นี่คือ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง เห็นไหมครับ เขาคืออะไรครับ เขาคือ Energy Management System ระบบการจัดการทางด้านพลังงานนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า อี เอ็น เอ็ม เอส N เป็นตัวเล็กนะ Energy Management System ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียนทางด้านพลังงานก็คือ ที ซี สามศูนย์หนึ่ง จะรับผิดชอบนะครับ มาตรฐานทางด้านพลังงานทั้งหมด ต่อไป ไอ เอส โอ เบอร์ สองสองสามศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ สองสองสามศูนย์หนึ่ง นะครับ มันคืออะไรครับ มันคือ Business Continuity Management System ระบบการจัดการทางด้านความต่อเนื่องของธุรกิจ เห็นไหมครับ หรือที่เราเรียกกันว่า บี ซี เอ็ม เอส บี ซี เอ็ม เอส Business Continuity Management System จะรับผิดชอบโดย ที ซี เบอร์ สองเก้าสอง นะครับ ที ซี เบอร์ สองเก้าสอง เป็นผู้รับผิดชอบในการเขียนมาตรฐานทางด้านความต่อเนื่องของธุรกิจ ต่อไปเรามาดู ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ว่าเขาคืออะไร เขาคืออะไรครับ เขาคือ Information Security Management System ระบบการจัดการทางด้านความปลอดภัยของข้อมูล เห็นไหมครับ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าระบบอะไรครับ ไอ เอส เอ็ม เอส Information Security Management System ไอ เอส เอ็ม เอส Information Security Management System เพราะนั้น ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียนเราเรียกว่า เจ ที ซี นะครับ เจ ที ซี หนึ่ง จะไม่ใช่แค่ ที ซี แล้วจะเป็น Joint และหมายเลขหนึ่งนะครับ จะเป็นผู้เขียน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง รวมถึงมาตรฐานอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ สองหมื่น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ slash ไอ อี ซี นะ ไอ อี ซี สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นขีดหนึ่งเลยแล้วกันจะได้ชัดเจน ไอ เอส โอ สองหมื่นขีดหนึ่งคืออะไรมาดูกัน คือ Service Management System นี่นะมันคือ Information Technology Service Management นะมันคือมาตรฐานทางด้าน ไอ ที ที่เป็น Service Management System หรือเรียกง่ายๆ ก็คือ ไอ ที Management ก็ได้ครับ เพราะนั้นคณะกรรมการที่มาเขียนก็จะคล้ายๆกับ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือ เจ ที ซี หนึ่ง เหมือนเหมือนกันนะครับ เจ ที ซี หนึ่ง จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการเขียนมาตรฐาน ต่อไปผมจะนำเสนออีกมาตรฐานหนึ่งก่อน ก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน คืออะไร เรามาดูกัน นี่คือ ไอ เอส โอ เบอร์ สองหมื่นสองพัน นะครับ เขาคืออะไรครับ เขาคือ Food Safety Management System เป็นระบบการจัดการทางด้านความปลอดภัยของอาหารนะ หรือที่เราเรียกกันว่า เอฟ เอส เอ็ม เอส เอฟ เอส เอ็ม เอส นะครับ Food Safety Management System เพราะนั้น ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียนทางด้านความปลอดภัยของอาหารก็คือ ที ซี เบอร์ สามสิบสี่ นะครับ ที ซี เบอร์ สามสิบสี่ จะรับผิดชอบในการเขียนมาตรฐานทางด้านความปลอดภัยของอาหาร มาดู หนึ่งสามสี่แปดห้า บ้าง หนึ่งสามสี่แปดห้า คืออะไร ไอ เอส โอ เบอร์ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะครับ มันเป็นอะไรครับ มันเป็น Quality Management System อ้าว เหมือนกับ เก้าพันหนึ่ง เลย แต่อยู่ในโหมดของอะไรครับ Medical Device อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ เพราะนั้น หนึ่งสามสี่แปดห้า เป็นหนึ่งใน Quality Management System นะครับ แต่มันเฉพาะทางคือเฉพาะผู้ที่ผลิตจัดจำหน่ายอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์เท่านั้น หรือที่เราเรียกย่อๆว่า เอ็ม ดี ดี Medical Device นะครับ เป็นหนึ่งในระบบเลยครับ คิว เอ็ม เอส เพราะนั้น ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียนระบบการจัดการทางด้านคุณภาพเฉพาะเครื่องมือแพทย์ก็คือ ที ซี เบอร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ที ซี สองหนึ่งศูนย์ จะรับผิดชอบในการเขียนระบบการจัดการทางด้านคุณภาพเฉพาะเครื่องมือแพทย์ ไอ เอส โอ เบอร์ สองหมื่นเก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ สองเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ เอส โอ สองเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง คืออะไร นี่คือ ไอ เอส โอ สองเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันคืออะไรครับ Quality Management System เหมือนเหมือนกันอีกแล้ว เห็นไหมคล้ายๆกับ หนึ่งสามสี่แปดห้า เลยนะครับ แต่มันเฉพาะเห็นไหมมันเป็น Sector Specific เฉพาะอะไรครับ ปิโตรเลียม ปิโตรเคมีคอล และอะไรครับ Natural Gas Industry คืออุตสาหกรรมทางด้านปิโตรเลียมต่างๆ ก๊าซธรรมชาติต่างๆ จะใช้ ไอ เอส โอ เบอร์ สองหมื่นเก้าพันหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบเลยครับ คิว เอ็ม เอส นั่นเอง ปิโตรอ่ะนะครับ วงเล็บ คิว เอ็ม เอส จะคล้ายๆกับอะไรครับ หนึ่งสามสี่แปดห้า เลย เป็น คิว เอ็ม เอส เหมือนเหมือนกัน แต่ หนึ่งสี่ห้า เฉพาะเครื่องมือแพทย์ เพราะนั้น ที ซี ที่รับผิดชอบในการเขียนมาตรฐานทางด้าน ปิโตรเคมีคอล Natural Gas ต่างๆ ก็คือ ที ซี เบอร์ หกสิบเจ็ด ที ซี หกเจ็ด จะรับผิดชอบในการเขียนมาตรฐานทางด้านปิโตรเลียมต่างๆ ระบบการจัดการทางด้านปิโตรเคมีคอล มีมาตรฐานอีกอ่ะเผื่อใครคุ้นๆจะนำเสนอก็คือ ไอ เอส โอ slash ไอ อี ซี slash ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า อ่ามีหลายท่านอาจจะคุ้นๆนะครับ ไอ เอส โอ slash ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า คืออะไร นี่คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า มันคือแล้วมันคือ General Requirement for the Competence of Testing and Calibration Laboratories มันคือข้อกำหนดทั่วไปในเรื่องของคุณลักษณะของการทดสอบและห้องแลบสอบเทียบนะ มันเฉพาะทางเลย เฉพาะ ห้องแลบเลย เขียนว่า lab แล้วกันนะ lab testing ต่างๆ เพราะนั้นคนที่รับผิดชอบในการเขียนจะไม่ใช่ ที ซี และเขาใช้ตัวย่อว่า ซี เอ เอส ซี โอ นะครับ เป็น Committee Assessment ที่จะกำกับดูแลทางด้านการทดสอบการสอบเทียบในห้องแลบต่างๆ จะดูแลโดย ซี เอ เอส ซี โอ อ่าไหนๆก็มาแลบและนะครับ มีอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสิบสอง คืออะไร คืออะไรครับ Measurement Management System เป็นระบบการจัดการทางด้านการวัด มันคือข้อกำหนดที่เกี่ยวกับกระบวนการวัดนะครับ เครื่องมือวัดต่างๆ Measurement Management System เอ็ม เอ็ม เอส จะรับผิดชอบโดย ที ซี ที่รับผิดชอบ ก็คือ ที ซี เบอร์ หนึ่งเจ็ดหก นั่นเอง จะรับผิดชอบในการเขียนระบบการจัดการทางด้านเครื่องมือวัดต่างๆ มีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ไอ เอส โอ slash ไอ อี slash ไอ เอส โอ slash ที เอส ดีกว่า เออ ที เอส หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ไอ เอส โอ slash ที เอส หนึ่งหกเก้าสี่เก้า คืออะไร มันคืออะไรครับ มันคือ Quality Management System เหมือนเหมือนกัน นะ เหมือนกับ เก้าพันหนึ่ง เลย แต่ว่าเฉพาะอะไรครับ เฉพาะนี่ครับ มันคือ particular requirement for the application of ไอ เอส โอ ไนน์ เทาซันด์ วัน ทู เทาซันด์ เอท for automotive production and relevant service part organization มันคือข้อกำหนด เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันแปด ใช้เฉพาะอะไรครับ อุตสาหกรรมอะไรครับ ยานยนต์ เขียนโดย ที ซี เบอร์อะไรครับ หนึ่งเจ็ดหก นะ เพราะนั้นมันเป็น คิว เอ็ม เอส ชนิดหนึ่งนะ เป็น Automotive คิว เอ็ม เอส Automotive คิว เอ็ม เอส เฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์เลย ที ซี ที่รับผิดชอบก็คือ ที ซี เบอร์ หนึ่งเจ็ดหก เหมือนเหมือนกัน แต่แต่มาดูแต่บ้าง แต่ปัจจุบัน ไอ เอส โอ ที เอส หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับ withdraw ไปแล้ว ได้ถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเปลี่ยนไปเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เออ มันไม่ใช่มาตรฐานของ ไอ เอส โอ แล้ว แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเรียนกัน เอาประมาณนี้ก่อน อ่ะ มีอีกสองตัวแล้วกัน มีอีกสองตัวที่อยากจะฝากไว้นะครับ แต่อาจจะไม่เป็นที่รู้จัก แต่อาจจะเหมาะที่จะเอามาใช้ในบ้านเราแหละนะ ก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ ไอ เอส โอ slash ที เอส อ่ะ อีกตัวนึงแล้วกัน ห้าหมื่นสี่พันหนึ่ง คืออะไรนะ ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง คือ Quality Management System เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ เหมือนกับ เก้าพันหนึ่ง แหละ แต่มันเฉพาะกับอะไรครับ for อะไรครับ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันห้า กับอะไรครับ มี Electoral Organization at all levels of government เห็นนะ ก็คือใช้กับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งหลายแหล่ เป็น คิว เอ็ม เอส ชนิดหนึ่งแล้วกัน เป็น คิว เอ็ม เอส แหละนะครับ แต่มันเฉพาะอะไรครับ องค์กรเลือกตั้งต่างๆ นะครับ ที ซี ที่รับผิดชอบเหมือนเดิมครับ เกี่ยวกับคุณภาพก็คือ ที ซี เบอร์ หนึ่งเจ็ดหก นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งอ่ะ มันคู่กันเลยนะครับ ก็คือ ไอ เอส โอ เบอร์ หนึ่งแปดศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งแปดศูนย์เก้าหนึ่ง คืออะไรมาดูกัน ไอ เอส โอ หนึ่งแปดศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ มันก็คือ Quality Management System เหมือนเหมือนกับ เก้าพันหนึ่ง อีกแล้ว แต่มันไม่ใช่ข้อกำหนดครับ มันเป็น guideline อันนี้เน้นนะครับ เป็นแค่ guideline เป็นแค่แนวทาง แนวทางสำหรับประยุกต์ใช้นะครับ เก้าพันหนึ่ง กับอะไรครับ นี่หน่วยงานภาครัฐทั้งหลายแหละ local government เห็นไหมอาจจะเป็นอบต.เทศบาล อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็น guideline นะครับ ในการทำ เก้าพันหนึ่ง นะครับ จะมีประโยชน์มากๆครับ องค์กรที่เป็นของรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็เขียนเป็นระบบ คิว เอส เหมือนเหมือนกันแล้วกันนะ เขียนเป็นระบบ คิว เอ็ม เอส เหมือนเหมือนกัน มันคือ คิว เอ็ม เอส คนที่รับผิดชอบเหมือนเดิมเลยก็คือใครใครครับ ที ซี หนึ่งเจ็ดหก นะครับ เขาจะรับผิดชอบในการเขียน standard ทางด้านคุณภาพทั้งหมด นี่คือมาตรฐานที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะนิยมใช้กันเลย ไม่ว่าจะเป็น เก้าพันหนึ่ง เห็นไหมครับนะมันคือระบบอะไรครับ คิว เอ็ม เอส เขียนโดย ที ซี หนึ่งเจ็ดหก นะครับ หนึ่งสี่พันหนึ่ง เขียนโดย ที ซี สองศูนย์เจ็ด นะเพราะนั้นนี่คือมาตรฐานที่ที่มักจะนิยมกัน เรามักจะเห็นคุ้นๆตา โดยเฉพาะ เก้าพันหนึ่ง นะ หนึ่งสี่พันหนึ่ง สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะบริหารองค์กรควรเริ่มจากมาตรฐานใด เพราะนั้นผมบอกเลยครับ ทุกระบบที่เราทำควรเริ่มจาก มาตรฐานอะไรครับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เน้นเลยนะครับนี่ มาตรฐานต่างๆเราจะทำให้ดีได้ควรมี เก้าพันหนึ่ง เป็นพื้นฐานนะครับ เน้นเป็นพื้นฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง คืออะไรอ่ะก็คือตัวนี้เนาะมันคือ Quality Management System มันเป็นข้อกำหนดแล้วครับ เป็น requirement เป็นพื้นฐานเลย เพราะฉะนั้น Management System ที่เป็นพื้นฐาน Management System ที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการจัดทำระบบก็คือตัว เก้าพันหนึ่ง นั่นเอง ครั้งหน้าเราจะมาเจาะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง กัน ว่ามันคืออะไร ถ้าเราจะทำทำกันอย่างไร วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ